Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FG ที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ มาเจอกันนะครับในวันอาทิตย์วันที่ 13 กรกฎาคมนะครับผมนะฮะ ก็จะมาพูดถึงผู้หญิง2คนนี้นะครับ ที่กำลัง เด้งมาให้เราเห็นตลอดเลยนะครับ ระยะนี้นะครับ มี2คนนะฮะที่ผมจะนำมาพูดนะครับ กรณีแรกครับ ตอนนี้จู่ๆนะครับ เป็นหน้าทำนาใช่ไหมฮะ ก็ปรากฏว่านะครับผู้สื่อข่าวต่างๆก็ไปถ่ายรูปของเจ๊อ๋อจำได้ไหมครับเจ๊อ๋อ90 ล้าน <laughs> นะ ก็คือ นะเจ๊อ๋อเนี่ยนะฮะ เคยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีในพริบตานะครับก็คือ ถูก สลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่นะครับ ซึ่ง แม่ นะครับ พวกเราแค่เลข2ตัวท้ายก็ยังยากเลย ถ้าจะพูดถึงคนที่มีดวงมีบุญใหญ่ของเขานะมาหนุนเนี่ย เจ๊อ๋อก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ ดวงก็ดีมากนะ อย่างน้อย เขาบอกว่าเงินหมดหรือไม่หมดเนี่ยเขาก็ผ่านชีวิตที่มีความสุข นะในเรียกว่า กามคุณอิ่มเอิบทีเดียวนะครับจากการมีเงินมีทองนะครับ ทีนี้เขาก็ไปนำภาพของเจ๊อ๋อนะครับที่ไปทำงานทุกอย่าง นะครับเพื่อแลกกับเงิน เพราะว่ามีแต่คนบอกว่าเจ๊อ๋อเงินหมด ครอบครัวแตกแยกเงินหมดจากมีสามีก็แยกกันสุดท้ายเงินหมดว่างั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ จริงๆแล้วนะครับไม่มีใครรู้จริงหรอกว่า เจ๊อ๋อเงินหมดจริงๆหรือไม่ ขณะเดียวกัน ที่ว่าเงินหมดเนี่ยเขามีทรัพย์สมบัติอะไรเพิ่มขึ้นหรือไม่ นะครับ อันนี้เราไม่รู้ไงนะครับทีนี้ก็มีข่าวว่าเจ๊อ๋อจะต้องเงินหมดจะต้องมารับจ้างต่างๆนานา ซึ่ง ตรงนี้ก็หน้าฝนก็แสดงว่าทุกหน้าฝน ก็จะเห็นเจ๊อ๋อรับจ้าง ดำนา ซึ่งเขาบอกว่าดำนาวันละ300เฮ้ยมันเยอะนะ เราก็ไม่รู้นะว่าการดำนาเนี่ย ต้องจ้างขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีภาพเจ๊อ๋อขึ้นมาเรียกว่าไปทำนาและเจ๊อ๋อก็มีความสุขนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะฮะมีความสุข นะฮะ ดังนั้น ในเรื่องนี้นะครับถ้าพูดถึงผู้หญิงคนนี้ก็หนึ่งละ เขากำลังมีความสุข บน สิ่งที่เขาได้ทำให้สังคมเห็นว่า เขาเป็นคนธรรมดา เขาไม่มีเงินแล้วนะ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าการที่เขาพยายามมาอยู่ในมุมนี้จุดนี้แล้วให้สังคมบอกว่าเขาจนอีก เขาไม่มีอะไรเลย เขาลำบากนะ ดังนั้นเจ๊อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเจ๊อ๋อก็จะได้ เห็นตัวตนเห็นอะไรรอบข้างได้มากขึ้น บางครั้งผมคิดว่าเจ๊อ๋อเนี่ย อาจจะ มีความคิด อะไรบางอย่างเกิดขึ้นขณะที่เขามีเงิน สิ่งที่เขาอยากได้อะไรต่างๆเขาคงหามา ตอบสนองตัณหาความต้องการ เช่นอยากได้บ้านได้รถได้นั่นได้นี่ ก็ต้องหาตอนมีเงินนั่นแหละครับ อย่างน้อยเขาก็มีบุญนะ เก่าที่ส่งมาให้เขา มีความร่ำรวยนะครับพวกเราเองนี่นะครับ ชาตินี้เนี่ย จะถูกไหมล่ะรางวัลที่หนึ่งนะดังนั้นถ้าวัดตรงนี้เจ๊อ๋อเขามีบุญเก่าเขาพอสมควร ดังนั้นผมก็เลยมองว่าบางครั้งเจ๊อ๋ออาจจะนึกได้ตอนนั้นว่าได้เห็นสัจธรรมบางอย่างก็ได้ตอนมีเงิน เช่น คนจริงใจจริงๆจะไม่มาหาเขา เขาจะเจอแต่คนอีกประเภทหนึ่งมาหาเขาตอนเขามีเงิน อยากมีสามีก็เลิกลากันไปแบ่งกันไปอาจจะเป็นจุดหนึ่งให้เขาคิดขึ้นมาก็ได้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ ถ้าคิดว่าตัวเองรวยอยู่ มีเงินมีทองอยู่ ภาพพจน์ของคนที่เห็นเขาเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อเขาตลอดชีวิต เขาจะไม่เจอคนจริงใจอีกเลยคนจริงใจจะไม่ไปหาเขาเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกมองว่ามาเพราะเงิน ดังนั้นคนจริงใจจะหนีจากเขา แม้จะเป็นเพื่อนก็ไม่กล้าไป แต่คนที่ไปหาเขาก็คือมีแต่คนตอแหลหลอกลวงก็ได้ ทำให้เขาอยู่ลำบากทำให้เขาอยู่ในอันตรายก็ได้ก็เป็นผู้หญิง ดังนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าความคิดเขาตกผลึกอย่างหนึ่งอย่างใดวางแผนว่าเขายังไงจะกลับมาเป็นคนจน เพื่อไม่ให้มีผลไม่ให้มีอันตรายไม่ให้มีใครที่จะเตรียมมาขย่ำเขาตลอดเวลา จึงทำให้ตัวเองจนก็ได้ ส่วนจะฝังไว้ตรงหนึ่งตรงใดเรียกว่าพอแล้วมีความสุขแป๊บเดียวตรงนี้ก็รู้สึกอิ่มแล้วก็เบื่อไปเลยก็ได้ ดังนั้นการอยู่แบบคนจนอยู่แบบ เหมือนไม่มีอะไรจะกิน รับจ้างไปวันๆมันทำให้สถานภาพของเขาต่อสังคมเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างกับหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย ถ้าเป็นเช่นนี้ถ้ามีคนมาหาเจ๊อ๋อ เจ๊อ๋อก็จะได้รู้ว่านั่นแหละคือคนจริงใจ การอยู่แบบนี้ของเจ๊อ๋อก็ทำให้เจ๊อ๋อก็อาจจะมีความสุข เป็นไปได้ว่าเจ๊อ๋ออาจจะเกิดความคิด เบื่อหน่าย สังคมจอมปลอมขึ้นมาก็ได้นะครับ ดังนั้นเห็นเจ๊อ๋อเขามีความสุข ในการดำนา นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนดังไปแล้วนะครับเขาทำอะไรก็จะมีคนจำได้ทั่วประเทศ จริงๆเขาเป็นคนดัง เขาสามารถมาทำคลิปวิดีโอ YouTube อะไรก็ได้นะครับ แต่เขาไม่เอาแล้ว เหมือนเขา อยากอยู่ในสภาวะหนึ่งที่ อยากหาเงิน ที่ต้องใช้ความสามารถของเขา โดยไม่ให้ ใช้เงินที่มาโดย เป็นบุญเป็นอะไรของเขาเนี่ยนะฮะดังนั้นเจ๊อาจจะพอใจในการรับจ้างเอาเงินนี้มาใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันมีคุณค่าก็ได้ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมพูดนะครับเห็นแกมีความสุขก็รู้สึกว่า บางครั้งคนเราอาจจะค้นพบบางอย่างแต่พวกเราเนี่ยอยากรวยอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าเราอาจจะไม่เห็นจุดนั้นอย่างที่เจ๊อ๋อ เห็นก็ได้ครับดังนั้นนี่คือเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งนะในวันนี้จะนำมาเสนอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังดังเช่นกันช่วงนี้ ที่เธอชื่อว่าก๊อฟ โอเคครับสวัสดีครับ